สวัสดี เช้าเช้าครับ คอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัวTRD ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ครับ พุทธศักราช 2567 ครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กๆไทยหลังอานนะครับ เช่นเดิมครับ ก็ลดจำนวนลงเยอะเลย นะครับ ก็ย้ายบ้านกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังรอย้ายบ้านอยู่ แล้วก็ยังมี ที่ยังไม่ได้บ้านอยู่ก็มีนะครับในนี้ นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตนะครับเด็กๆนะครับ เด็กๆชุดนี้ นะครับ มี ชุดหนึ่งครบ 2 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เฉลี่ยนะครับ ก็อายุ ราวๆ 55-60 วันครับ อยู่ในนี้นะครับ มี 3 คอกนะครับ ก็ยังมีว่างให้จับจอง นะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักกันเข้ามาครับ ถามไถ่ถามพูดคุยกันได้ครับ มีสีสวาดครับ ตัวนี้ ไปเวียดนาม นะครับ ชุดนี้มีไปเวียดนาม 3 ตัว นะครับ เดินทางไปเวียดนาม หลายท่านว่า ไปเวียดนามไม่กลัวเขาเอา น้องไป ทำอาหารหรือนะครับ ก็ การันตีได้ครับ เรา ได้นำส่งกับคนเวียดนามคนนี้มาแล้วหลายตัวนะครับ ท่านเป็น breeder นะครับ ที่ฝั่งเวียดนาม นะครับ ก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาได้ relax นะครับ ก่อนที่จะทำความสะอาดเขาแล้วก็เก็บเข้ากรง นะครับ ก็จะมีเวลา เช้าๆก็จะมีเวลาเยอะหน่อย ส่วนตอนเย็นนั้นก็ เลิกมาค่ำนะครับ ก็ อาจจะไม่มีเวลา นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ สถานะแล้วก็ สรีระร่างกายของเด็กๆนะครับ สีดำยังว่างนะครับ สีดำยังว่าง 2 ตัวเพศผู้นะครับนี่ เป็นขนกำมะหยี่ 1 ตัวนะครับนี่ตัวนี้ครับตัวโต สีดำครับตัวใหญ่ครับ ตัวนี้นะครับสีดำ ที่คอกแดนดอกบัวก็จะเลี้ยงแบบ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้แหละครับ ครับก็ปล่อยเฉพาะ เช้ากับเย็นนะครับ เพศผู้สีสวาดยังว่าง2ตัว นะครับ ตัวนี้ก็ยังว่างนะครับเพศผู้ ขนกำลังพอดีครับ ขนกำลังพอดี หลายคนก็หานะครับขน กำลังพอดีคือ สีสวาดมันจะมีอยู่2ขนสองแบบนะครับคือขนกำมะหยี่ กับขนสองชั้น นะครับ แล้วก็มันก็จะมีขนแบบครึ่งๆกลางๆมานะครับอย่างตัวนี้นี่จะถามว่าเป็นกำมะหยี่เลยใช่ไหมนะครับกำมะหยี่มันก็จะมีกำมะหยี่สั้นเตียนกับกำมะหยี่แบบมีขนนิดนึง นะครับ ถ้ากำมะหยี่แบบสั้นเตียนก็จะดูแลเอาใจใส่เขามากหน่อย นะครับถ้าเป็นกำมะหยี่แบบ มีขนนิดนึงก็ ดูแลง่าย นะครับแล้วก็แบบที่2ก็คือเป็นแบบมีขน นะครับขนสองชั้นตอนนั้นก็ ไม่ต้องดูแลอะไรนะครับก็ให้อาหารธรรมดานะครับ สีสวาดก็ยังว่างตัวเมีย อยู่3ตัวตัวผู้2ตัว นะครับก็มีคนสนใจอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงกัน นะครับท่านใดมาก่อนก็ท่านนั้นแหละครับ <laughs> มีคน สอบถามนะครับราคาเท่าไหร่ นะครับก็พูดได้ตรงนี้เลยครับก็ ไม่ถ้า YouTube นี่สามารถแจ้งราคาได้ นะครับก็ที่ข้อก็ ราคาก็เฉลี่ยก็อยู่ราวๆ 10,000 ถึง 15,000 นะครับ พร้อมใบเพ็ดดีกรี จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย นะครับการันตีสายเลือดร้อย นะครับทุกตัวนะครับเพราะว่าเราคัด สายพันธุ์ นะครับมาเนิ่นนานพอสมควรนะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ ส่งได้ทั่วไทยต่างประเทศก็ส่งได้ครับ ได้ทุกประเทศแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไข หลายๆอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศนั้นก็ มีเงื่อนไขการนำเข้าที่แตกต่างกันออกไป นะครับ สรุปก็คือตอนนี้ยังว่างอยู่ตรงนี้คือ7ตัว นะครับ7ตัว นะครับแต่ว่ามีลูกสุนัขอยู่ตรงนี้รอยาบ้านด้วยนะครับรวมรอยาบ้านอยู่4ตัว นะครับ สองตัวนี้เพศเมียครับ เพศเมียนี่รูปร่างเขาจะแตกต่างจากเพศผู้นะครับเพศเมียเขาจะ เปรียบเทียบก็คือเล็กกว่าตัวผู้ แต่คำว่าเล็กในนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาตัวเล็กนะครับ ก็คือมันจะเล็กกว่าตัวผู้ ถ้าตัวผู้สูง26นิ้วตัวเมียก็จะประมาณ23ประมาณนี้ครับ ก็ ต้องขึ้นอยู่กับบรรพบุรุษสายพันธุ์และก็อาหารที่กินเข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้อาหารที่คอกนะครับเป็นอาหารเม็ดล้วน นะครับ มีคนถามเหมือนกันนะครับว่า ต้องให้กินนมไหม ต้อง ผสมอาหารคนไหมต้องใส่ข้าวต้องใส่ตับต้องใส่เนื้อไหม นะครับ ผม จริงๆแล้วนะครับถ้าตามคำแนะนำและประสบการณ์ของผมที่เคยเลี้ยงมาก็คือ ผมใช้หมดนะครับนมก็เคยใช้นะครับข้าวก็เคยใช้ แต่ว่า ด้วยประสบการณ์ที่เราดูแลเข้ามานี่ ผมว่า ถ้าเราใช้อาหารเม็ดที่มีคุณภาพ แล้วก็มีโปรตีนมีสารอาหารครบ อาหารอื่นๆไม่ต้องเลยครับ อาหารเม็ดอย่างเดียว นะครับตอนนี้ก็อย่างที่คอกเนี่ยก็เป็นอาหารเม็ด 100% นะครับกินเช้าเย็น2มื้อ นะครับ กินเช้าเย็น2มื้อ นะครับพอครับ ตอนเริ่มอาหารแรกๆนี่ช่วงประมาณ25 ถึง 30 วันนี่เริ่มอาหารมื้อแรกนี่ ผมใช้วิธีการคือต้มน้ำให้เดือดเพราะว่ามันต้องทำอาหารให้นิ่มนะครับเพราะว่าเขากินไม่ได้อาหารมันแข็ง นะครับเราไม่ใช้นม นะครับเราไม่แช่นมเพราะว่าการแช่นมบางทีมันก็มีผลต่อสุขภาพแล้วก็เวลาเขากินเลอะกินอะไรคราบของนมมันก็จะติดตามตัวเขานะครับเป็นผลทำให้ ผิวหนังเขาไม่สวยด้วย นะครับ ก็ไม่ใช้นมครับ ก็ใช้วิธีการต้มน้ำให้เดือดให้สุกแล้วก็เอาอาหารลงแช่ให้นิ่มๆแล้วปล่อยให้เขากิน นะครับ ช่วงนี้จะกินดีครับเพราะว่ามันอาหารมันนิ่ม เขากินมาประมาณสัก10วัน นะครับจากนั้นก็ ให้เริ่มกินอาหารเม็ด นะครับใช้วิธีการหักดิบเลยครับ กินอาหารเม็ด 100% เลย นะครับไม่ได้ผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแล้วแต่ว่าขอให้เป็นอาหารของลูกสุนัขแล้วก็มี โปรตีนสูงๆนะครับ แต่ว่าผมก็ลองมาหลายยี่ห้อนะครับมาจบอยู่ยี่ห้อนี้แหละ <laughs> นะครับกล้ามเนื้อมาดีครับ Smart Heart Power Pack Puppy นะครับไม่มีค่าโฆษณา นะครับ ระยะนี้ก็จะเป็นระยะฟันนะครับหลายคนจะเห็นเขาชอบกัดแทะแล้วก็รับไม่ได้ นะครับต้อง คือเขามีฟันที่เริ่มแหลมคม นะครับก็จะกัดจะแทะ นะครับถ้าเรารับไป นะครับก็ต้องหาสิ่งที่ให้เขามากัดมาแทะนะครับเป็นพวกกัดได้นานๆนะครับ ประมาณนั้นแหละครับเป็นพวกหนัง วัว นะครับ หรือลูกบอลกัดนะครับมันจะมีอุปกรณ์ที่เขาขายอยู่ นะครับให้เขากัดเขาแทะ นะครับพอสักระยะหนึ่งนะครับอาการดื้อซนแบบนี้เขาก็จะหายไปเอง นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามคอกแดนดอกบัว นะครับก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับก็จะนำ นานาสาระและก็เทคนิคต่างๆนะครับเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ